สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 24 กันยายน 2565 ครับ ผมนครตะลอนทัวร์นะครับมื้อนี้พาพี่น้อง อยู่บนถนนหมายเลข 2278 นะครับ เริ่มจากอำเภอเขาวงนะครับขึ้นไปพูดนะครับทางอำเภอดงหลวง นะครับ เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ มองเห็นเทือกเขาภูพานนะครับ ที่อยู่ข้างหน้านะครับฤดูนี้ก็เป็นฤดูฝนเทือกเขาสีเขียวขจี งามนะครับเด้อ ถนนก็โค้งดีครับถนนเส้นนี้โค้ง นะครับเบื้องวิวก็สวยนะครับนี่เด้อ เอาวันนี้ก็ มาครับ นะครับมาครับลูกสาวเด้อนี่ขับรถอยู่นี่ แล้วก็ ยายครับหลานครับพูดทั้งหลัง
สวัสดีจ้า
ยายติ๊กนะครับกับหลานนะครับ
วันนี้ครึ้มค่ะแดดลมลมตก
สวัสดีค่ะ
นะครับเมื่อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับก็ เอาพาพี่น้องพูนครับที่เดินทางไปอำเภอเตาง่อยนะครับเด้อ อำเภอเตาง่อย
เจ้าเจ้าเจ้าง่อย
จังหวัดสกลนครนะครับ
เจ้า
นี่ครับกำลังขึ้นเขาครับ มองนี่ก็เป็นเขาชันพอสมควรครับมองนี่ นะครับถือว่ารถขึ้นเขานะครับก็ต้องระวังนะครับ
ดีที่ฝนไม่ตกเนาะ
บ่ชันมาไหนแต่ว่าสิโค้งนะครับสิโค้ง แต่ว่าช่วงลงนี่สิอันตรายนะครับบริเวณนี้
อากาศดี
นะครับก็ ใส่เกียร์ต่ำครับดีที่สุดนะครับ นี่ครับถือว่าขึ้นเทือกเขาภูพานแหละครับเนี่ย เทือกเขาภูพาน นะครับขึ้นเป็นพักเป็นพักไป
อร่อยไหมลูกชิ้นปลาเนาะ ต่อไปก็ลองกิน
ถือว่าเป็นถนนที่ดีเตอครับถนนเส้นนี้นะครับเฮ็ดใหม่ๆ นะครับกว้างขึ้นครับบนหลังเขา นะครับขึ้นไปนี้ก็สิแยกไปอำเภอ ดงหลวงนะครับด้านขวามือไปโอ้แหละครับทางอำเภอดงหลวง นะครับ ทางบ้านโคกตูมบ้านกกกอกบ้านโคกกอกไปแล้วครับ แล้วก็ถ้าตรงไปก็สิไปอำเภอเตาง่อย นะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับที่ขึ้นเขาเป็นช่วงเป็นช่วง อันนี้ก็ถือว่าขึ้นเขานี่ชันจักน้อยครับมองนี่ ขาขึ้นบ่ไหนแต่ว่าขาลงต้องระวังครับมองนี่เพราะรถที่ลงเร็ว ต้องใช้เกียร์ต่ำ นี่ครับขึ้นมาถือว่าหลังเขาแล้วครับบ้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตกตาดทองนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเขาวงครับน้ำตกตาดทอง เอาขึ้นมาก็จะเป็นพื้นราบนะครับเด้อต่อไปนี่ก็จะเป็น พื้นราบทึ่งหลังเขานะครับบนหลังเขาเทือกเขาภูพาน นะครับในเขตจังหวัดสกลนครครับนี่เป็นอำเภอ ดงหลวงนะครับ
อ่ำ
เขตอำเภอดงหลวงครับบริเวณนี้
เคยกินแบบไม่เช้า ไม่ได้แล้ว บนหาประเทศเนี่ย
เซ็ตกล่องกันหน่อย เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆธรรมชาติสองข้างทางครับ เอา เป็นป่ากฐินร่มครับบริเวณนี้เป็นป่าที่ปลูก ทดแทนนะครับ
อร่อย
เส้นทางนี้ก็เคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับแต่ว่าเมื่อนี้เป็นครั้งล่าสุดนะครับวันที่ 24 กันยายน 2565 ครับล่าสุดเลยครับ เป็นช่วงเดือนตุลาคม ช่วงเดือนกันยายนนะครับที่เข้าเดือนตุลาคม
หาย
ก็ถือว่าเป็นนาฝนก็ถือว่าเขียวแหละครับเครื่องเขา นะครับเขียวชอุ่มพุ่มสวัย จะขึ้นเขาไปเรื่อยครับเป็นพักเป็นพักไปเรื่อยครับบนนี่ก็ได้นี่กำลังเริ่มขึ้นเขาอีกคือเขาครับนี่ขึ้นไปอีก นะครับ
พี่บัวกินอีกแล้วมั้ง
ไม่ชิมนะ รอชิมข้าว
แล้ว
<laughs> เสียงหลานครับเสียงหลาน
ฤดูฝน ฤดูฝนนี่พืชพันธุ์เขียวเนาะ
นี่ก็เริ่มขึ้นเขาอยู่ครับนี่เป็นพักเป็นพักไปสิแหละครับ
หาหน่อไม้มาแกง
บนหลังเขา
แม่ค่อยแกง
เอาบริเวณนี้ก็สิเป็นบ้านสารแวะนะครับบ้านสารแวะ นะครับสิมีสถานีตำรวจ ชื่อว่าสถานีตำรวจกกตูมนะครับอยู่ซ้ายมือ
ทางขวาอนามัย
ทางขวาก็สิเป็น อนามัย โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ส่งเสริมสุขภาพ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลครับอันนี้คือบ้านสารแวะนะครับเด้อ
ตำบลบ้านสัน
อันนี้สถานีตำรวจขึ้นไปทางซ้ายมือ สถานีตำรวจกกตูม
เป้าหมายเตางอยปะ
นะครับ ที่ตรงไป อำเภอเตางอยครับ เตางอย จังหวัดสกลนครเป็นอำเภอที่อยู่ทั้งหลังเขาภูพาน นะครับ นี่แหละครับที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับทั้งหลังเขานี่โล่งเขานี่ครับ
มองนี้ว่ามีเบรกเนี่ย
ก็ต้องคอยระวังด้วยครับด้วยการโล่งเขาขึ้นเขา
เดินโอ้ย
นี่ก็เป็นลูกสาวครับขับรถให้ลูกสาวเด้อนี่เด้อนี่ขับรถให้
เขางามวิวเนาะ วิวสวยงาม
<laughs> นะครับ
วิวสวยมากเลยเขาวงสวยมาก เขาวงซับเฮอ เส้นนี้บ่ค่อยมีรถเนาะแล่นแล่นสบายเนาะ
ข้างหลังก็เป็นยายติ๊กกับหลานครับ
สบายมาก
ฝนจะตก
พายุเขาเนาะ
นานๆก็จะมีรถสวนนะครับเส้นนี้สีรถบนหลายนะครับเด้อเป็นเส้นทางที่ เส้นทางลัด นะครับขึ้นสกลนครจากอำเภอเขาวง
ครับนะ
มาตั้งไว้ตัวนี้แล้ว
อันนี้บ้านลืมอ่านแล้วบ้านโคกกุ่งวะครับนี่ บ้านโคกกุ่งนะครับตำบลโคกตูม นะครับอำเภอดงหลวงนะครับจังหวัด มุกดาหาร นะครับ วัดภูผาพึ่งเลย เข้าไปซ้ายขวามือ
วัดป่าหลายเนาะ
เทิงภูพานอยู่วัดหลายครับวัดป่านี่หลาย คึมค่ายฝนดีตกเนาะ
พายุเข้า ช่วงนี้พายุเข้าฤดูฝน ภาคอีสานตอนบน ภาค ฝนตก
ความกดอากาศต่ำ
เจ้า
นั่นหยัง
หมา <laughs> บอดี้ลบ
โอ้หมาสุนัข
เสียเจ้า
ทางสัญจรนี่ มีสุแนวนะครับ หมูหมาเป็ดไก่
ครับ
วัวควายคนรถ นะครับนี่คือ
รถมา อ้าว
ผิดทางจราจรนะครับทางถนนสาธารณะ เที่ยวได้สุแนวครับ
อย่างนั้น
พี่น้องอยากมาเบิ่งธรรมชาติครับรถเบิ่งธรรมชาติกับ เส้นนี้แหละครับ นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2278
ตอนลงหรือเปล่า
เป็นวิวธรรมชาติครับป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์
โอ้หลุมหลาย
บนเทือกเขาภูพาน อันนี้ก็จะเป็นวัดป่าป่ะครับต่อไปนี้
เป็นถนนที่หลุมเยอะบนถนน ลงเขา
รถสิลงเขาขึ้นเขาสินะครับขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆนะครับ
งานเย็นต่ รถว่าหลายใคร
เอาผู้ขับเร็วก็แซงไป ผู้ขับช้าก็ต้อง ไปที่หลัง <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าเร็วเลยนะเพราะมันช้าเลยนะ แสดงว่าเขาเจ้าเร็วกว่า
ลอยลอย
เอาเปล่า
เราไปแบบใจเย็น
มันแทรกมันแทรก
รถบ่หลายนะครับบนหลังเขานี่ก็สิมีแต่
นานเห็นที
พี่น้องที่อยู่บ้านแถวนี้แหละครับที่เที่ยวหรือคนที่
สวย
รู้จักเส้นทางนะครับสิขึ้นจังหวัดสกลนคร จากจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ขึ้นจังหวัดสกลนครก็สิมาเส้นนี้แหละครับหรือ นะครับถ้าไปมุกดาหารนะครับเพิ่นก็สิไปทางพุ่นละทางซีเลนนะครับสะดวกกว่า นะครับถ้ามาเส้นนี้ก็สิแม่นพี่น้องที่มีบ้านอยู่แถวนี้แหละครับเพราะฉะนั้นรถจึงบ่หลายครับ เอาพี่น้องที่ขี่รถเล่นเบิ่งวิวเบิ่งหยังนี่เหมาะนะครับถือว่าสวยงามบนเทือกเขาภูพาน นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2278แม่นบ่เหรอ เบิ่งให้ได้เด้อ หรือ87ก็ บ่78กับ87อีกแล้ว เบิ่งให้ได้เด้อบ่ไปแม่น
2 กิโลนะ
เต่างอ25 25 กิโล ก็บอกไก่
2287
โอ้มัน78บ่
อ๋อ
โอ้2287นะครับเด้อ ผมว่า2278จำผิดครับ
โต้นแสดงว่าสิ
2287นะครับ
มันเป็นขาลงเนาะเขา
เขียว จังเลย
ลูกชิ้นปลาบอกพี่บอย
ปลามั่งหมูมั่งเนื้อมั่ง ไก่แดงๆกินไม่ได้แล้วเผ็ด
แม่เอาลูกชิ้นไก่
เอาไปนะขามา แม่มึง
โอ้กันเดียวเห็นเทือกเขาด้วยครับนี่เป็นเทือกเขาอยู่บนเทือกเขาภูพานอีกทีนึงก็จะขึ้นแล้วที่พาพี่น้องขึ้นสั้นเติบครับ เอาขึ้นไป
อีกก็เลยใส่ผัก โอ้ช้างเคิร์ฟ
นี่คือบนหลังเทือกเขาบนเทือกเขาภูพานนะครับขึ้นมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับขึ้นมาจังหวัดสกลนครก็จะ
เห็น
เทือกเขา
อยู่หรอ
แต่ว่าก็สิมีลงนะครับมีลงเดี๋ยวมองลงก็มีอยู่
ลงเนินเขา
นะครับทางลงไปเตาง่อย
เนินเขา
นะครับ บนหลังเขาก็จะเป็นที่ราบสลับภูเขาไปอย่างนี้แหละครับ แต่พี่น้องก็ปลูกยางปลูกอ้อยครับเดี๋ยวนี้
แต่ละประเทศป่า
เอานะครับอาจจะเร็วจักหน่อยเด้อลูกสาวขับครับ <laughs> ลูกสาวขับ อาจจะไปเร็วจักหน่อย
ค่อยไปค่อยมาใหญ่ไปแทรกกัน
อ๋อไทยพี่น้องเบิ่งย่ามฝนเด้อย่ามเดือนกันยายนเดือนตุลาคมนี่ล่ะ ต้นไม้กำลังเขียวขจี
ขาเมื่อเสร็จเอ็ด
ถนน
ขาเมื่อเสร็จ ไปไทย
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2287นะครับจะเริ่มจากอำเภอเขาวง โอ้นะครับไปอำเภอดงหลวง จังหวัด มุกดาหาร โอ้ป่าไม้ยังหลายเนาะ สองข้างทางนี่ป่าไม้ยังหลายนะครับเด้อ
ถนนมันเป็น
ป่าไม้เบญจพรรณ
แล่นไป หลายกิโลครับว่ามีรถสวนนะครับ ประมาณจักปลายโมงแหละครับ
อยู่หลักล้าน
ผมมีรถสวนมีแต่รถไร่ รถไร่ รถนา ไม่มีรถ
เตาง่อยว่ามันเขาแข่งเรือว่าไหลเรือไฟว่า เดือนกันยายนสิแม่นเด้
โอ้ยอยากแม่ เขาเอเรือไฟน้ำ มันไม่รู้ข่าว น้ำไปสิ
บนหลังเขากับที่บ้านห่างๆนะครับต่อไปสิเป็นบ้านขัวสูง ขัวหรือสะพานนะครับเด้อ ทางอีสานเอิ้นขัว บ้านขัวสูงนี่ครับสิฮอดนี่ละ บ้านขัวสูงตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง จังหวัด
ยิ้มเปื่อย
สกลนครนะครับ
เปื่อย
โอ้ยจังหวัดมุกดาหารเนาะโอ้ย ดงหลวงนี่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
แม่นจ้ะ
ว่าผิดว่าสกลเมื่อกี้นี่ วิวสวยนะครับเด้อสองข้างทาง เขาที่สูงสลับซับซ้อนกันจังซี่แหละครับ ชมความงามของธรรมชาติ ไปเรื่อยๆนะครับเด้อไปเรื่อยๆ นี่ครับ
ปลาไหล
ป่ายังอุดมสมบูรณ์ เอาว่าไม่ที่ฮอดบ้านขัวสูงนะยังอีกไกลสุดเนาะ เอาขึ้นลงครับลงเขาสิล่ะเด้อ
วัด
เอาพี่น้องกันเบิ่งไปเรื่อยครับ
จ้า
โอ้ หลุมหลายจะบอกโอ้
เนินเขา
จ้าบ่หลายปานใด แต่บ่ค่อยเรียบ
อันนี้นะครับสิเขาบ้านขัวสูงครับนี่ บ้านขัวสูงตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง
ตรงนี้มีหยังบ่มีพระนำโชค
จังหวัดมุกดาหาร
วัด
นี่นะครับเด้อ
วัดมีหยกสีน้ำเงิน
วัด
บ้านขัวสูงแม่นบ่
พระนำโชคหยกสีน้ำเงิน
โอ้ยวัดสูงเลย วัดถ้ำผาปล่อง
ก่อนเข้าบ้านสิมีสะพานครับหรือขัว นะครับ บ้านขัวสูง
เพิ่นขัวติ
นี่ครับเริ่มเห็นหมู่บ้าน เพื่อนซ่านแล้ว นะครับ ผ่อนตั้งน้อยได้เขาหมู่บ้าน นี่ครับบ้านขัวสูงนี่เป็นสะพาน นะครับโอ้สูงเลยเว้ยขัวนี่
จะ
นี่ครับเป็นหมู่บ้านนะครับเด้อ ขึ้นอยู่กับตำบลกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
บ้านสองหลัง
เอาเมื่อกี้ขี่จักรยานบ่หลายๆ
แม่น
เอาจักรยานออกกำลังนี่บ่
แม่นออกกำลังกาย
ป้าด นี่โรงเรียนครับโรงเรียนบ้านขวาสูง บ้านขัวสูงนะครับนี่
นี่ทำไม
อันละบ้านแถวนี้ก็ที่ขายหน่อไม้ขายของปลาทั้งหมดแหละครับนี่
ขายกล้วย
นี่เป็นหน่อไม้ดองสด
ขายกล้วยขาย หน่อไม้
แสดงว่า
ผลิตภัณฑ์จากปลา
เบิดยาก
หน่อไม้ดองกับมุกเท่าไหร่ดีไหม50บ่
นี่กับปุกละไปกูมันคนละ10มันก็กับปุกละ20 30 50กับปุกละ100นี่พวกขนาด ไม่โดน
ส่วนใหญ่เป็นหน่อไม้ดองตอนช่วงนี้
ปวดเวลาทั้งสาย
เอาหมดจากบ้านขัวสูงต่อไปก็สิไปสามแยก
เบิดยาก
สามแยกถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปบ้านกกตูมบ้านกกกอกนะครับ เป็นถนนหมายเลข2287
แกอะไร
ถ้าตรงไปก็สิไปอำเภอเตาง่อยนะครับไปจังหวัดสกลนครเป็นถนนทางหลวงหมายเลข2339นี่แหละครับเอาถ้าจำบ่ผิด <laughs> เดี๋ยวจังทะเบิ่งป้ายนะครับเด้อ เอาเดี๋ยวพ่อจบฮอดซี่แยกนี่ผมจะจบคลิปนี้ไปสักวันที่ยาวเกินไป เดี๋ยวตอนรถที่ขึ้นเขาที่เป็นคลิปที่2ครับ
น่ารัก
บ้านกกอก
บ้านกกอกเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาไปบ้านกกอก เอาบ้านที่โด่งดัง <laughs> ในโซเชียลเติบ
บ้านในตำนาน
บ้านกกอก
บ้านในตำนาน
ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับบ้านน้อยๆนะครับแต่มีชื่อเสียง นะครับ นี่ครับนี่เด้อนี่แยกนี่ถ้าเลี้ยวขวานะครับจะเป็นถนน 2287
คนจะเที่ยวเยอะ กินน้ำ
เอาหอดแล้วไปเหรอ <laughs> เอาท่านหอดอยู่ครับท่านหอด
ยัง
โอ้ใจห่อนก่อนเว้ย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำนี่เด้
เอานี่เลี้ยวขวานะครับเด้อถนน2287ที่เลี้ยวขวาไปนะครับ โอ้นี่ของอำเภอดงหลวงนะครับเด้อ
นะ
เอานี่ที่ไปบ้านกกอกบ้านกกตูมนะครับนี่เด้อ แต่ว่าผมจะขึ้นถนนเส้นนี้
ถนนกว้างมาก
สองยังกระปุง
2239
2239นะครับเด้อนี่ อ้าว2239
โอ้แมน2339
2339นะครับเอา2339สิไปอำเภอเตาง่อยนะครับมื้อนี้ผมจะไปอำเภอเตาง่อยนะครับ กับลูกสาวนี่แหละนะครับเด้อกับหลานกับนี่แหละ
สิเลี้ยว
เอา
เลี้ยวลายได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้นี่สักก่อนครับตอนที่หนึ่งเดี๋ยวที่ยาวเกินไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งตอนขึ้นเขาด้วยครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมจังไดก็ลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องทุกๆท่านนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เนี่ยมาลงไป
นี่เนี่ย